ปังปังเอ้าลุกขึ้นยืนแล้วนั่งส่งเสียงดัง ส่งเสียงดัง ปรบมือแปะแปะแปะดังๆตบตัก เอ้าลุกขึ้นยืนแล้วนั่งส่งเสียงดัง ส่งเสียงดัง หัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังอาลาวะหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังจีนไทยฝรั่งเขามานั่งชมวิวแกะกันไรกันไกลไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบดัง ดังดังห้าสิบสอง เยี่ยม ผ้าไหม ไข่ละกันใกล้เดียวหัวหินละเป็นถิ่นมีหอยมีหินงอกหินย้อยและมีปะการัง เอาหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังอาลาวาหัวหินเป็นถิ่นคนมีกระตังจีนไทยฝรั่งเขามานั่งชมวิวกันใกล้กันใกล้กันไกลไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาท เยี่ยม ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่และกันใกล้เยี่ยมโอเค ไปได้ เยี่ยม ไปเรื่อยไหลหน้าตักหน้าเอ้าไหลแล้วก็ในหมู่ลูกเสือเมื่อเราร่วมอยู่ไปเรื่อยๆครับ ต่างคนต่างรู้กันดีว่าหน้าที่ทุกอย่าง จงช่วยกันทำทำไม่เว้นว่างงานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จลงได้ง่ายได้ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหก ตกยัดไส้แอบซอรี่จักรจี้หัวใจ ตกบันได ปากกระเป๋าเยิงฉุบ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  เยอะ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  ค่ะว่าไอ้นี่ชนะตลอดเลย อ่ะคนแพ้ยืนขึ้น
ยืนขึ้นครับ
เออ ไอเอลใครดีพร้อมฮิปโปพร้อมสามสี่เอ้าฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่เออมันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยตะละลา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 เออฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่เออมันเดินอุ้ยอายมันเดิน ตะละลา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 เออฮิปฮิป ฮิปฮิปฮิปนั่งลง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 